เป็นรูปที่เป็น
สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะ
เออเต็ม มาเดินดอกมือทุ่มจ้ะ
เราก็มาถึงบ้านแล้วนะ FC ทุกท่านนะ
ทุ่มเดียวเอง
มาถึงบ้านตอนทุ่มกว่านะ ไม่รู้ว่าไอ้หลงได้เข้าบ้านหรือยังนะ ไอ้หลงได้เข้าบ้านหรือยัง มองดูดิ
ไม่เห็นนะ
แสดงว่ามันเข้าบ้านแล้ว
ไม่เข้าบ้านก็หลุดหนีแค่นั้น ปลดล็อกนะ
หลงเข้าบ้านแล้วนะ FC ทุกท่านนะ โอ้ กว่าจะมาถึง ดูไอ้ลงมันร้องใหญ่เลยนะ ให้กุญแจเอามา เดี๋ยวจะไปเปิดประตูโน้นเอา
เปิดประตูก็วางโทรศัพท์ก่อนเราจะดูก่อน
เดี๋ยวจะมาเปิดประตูนี้นะ FC เฮ้ย มาแล้วนะ คิดถึงไหม ไหนไหม
ทำไมข้าวมันไก่ไม่ซื้อไว้ให้ทำไมไม่กินล่ะ แล้วก็เสียสิทิ้งเงินเฉยๆ อ้าวแม่บอกให้ไปบ้าน โอ้วันหลังจะไม่ซื้อให้ทิ้งเงินหม
มาถึงแล้วนะ FC ท่านนะ โอ้เหนื่อยมากเลยขับรถ ไปกลับ นะ เหนื่อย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  FC เดี๋ยวเอาของลงจากรถก่อน นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ FC ท่านนะมาถึงแล้วนะฮะ มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ โอ้ยเหนื่อยมากเลยขับรถ วันนี้ขับรถทั้งวันนะครับ เติมน้ำมันไป1,000จนหมดอ่ะ FC คิดดู เติมน้ำมัน 1,000 บาทหมดนะครับวันนี้หมดไป10,000นะ เบิกเงินไป10,000ไม่เหลือสักบาทนะ FC หมดกับการไปไถของตัวเองคืน นะครับ ก็ครั้งแรกเนาะที่ เป็นการไปไถ นะครับของตัวเองคืน โอเคนะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะ FC ท่านเดี๋ยวจะขนของลงจากรถนะฮะ